สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้มาดูค่ะคำพันธ์จะ ทำมะกรูดเชื่อมกับ FC ค่ะ วันนี้ก็ คลิปนี้ EP ที่ 20 นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์ถอดถุงมือก่อนนะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือค่ะ ต้องถอดถุงมือค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือ เพราะเราต้องจับให้มั่นให้ถนัด นี่ค่ะ ปอกเปลือกมะกรูด ทำมะกรูดเชื่อมค่ะ ปอกแล้วเป็นบางส่วนนะคะ เหลืออีกนิดนึง คำพันธ์มาทำให้ FC ดูค่ะ เดี๋ยวให้โดนเนื้อนะคะ เดี๋ยวเวลาเชื่อมแล้วมะกรูดจะเละค่ะ อู้ผิวขรุขระมากเลยค่ะ
ต่อหน้าเนี่ย กวาง นั่งเฉยๆกวางช่วยงานเลย เก็บตัวคนละอย่างพอแล้วมึงไปถอนหญ้าข้าว
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กำลังปอกเปลือกมะกรูดให้ FC ดูค่ะ EP ที่ 20 นะคะ ปอกไม่ยากค่ะ แต่ว่ามะนาวปอกยากมากเลยค่ะ มะนาวปอกยากพี่น้อง เปลือกบางด้วยค่ะ มะกรูดนี่ก็เปลือกหนา ปอกง่าย เปลือกผิวขรุขระ ก็เลยง่ายค่ะ เหลือลูกเดียวค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ กุมพันกำลังทำมะกรูดเชื่อมนะคะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทีนี้เราก็มาผ่าครึ่ง เดี๋ยวคมพันผ่าครึ่ง แล้วก็ทำเสร็จจะ ถ่ายให้ FC ดูนะคะนี่ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ ผ่าตามแนวขวางค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ กุมพันผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือบีบ ออกค่ะบีบน้ำกับบีบเมล็ดออกค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะบีบ ใส่หม้อ ใส่ด้านนี้ไว้เลยค่ะ EP ที่20นะคะ FC ค่ะ การทำมะกรูดเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ บีบง่ายค่ะเพราะว่าเป็นมะกรูดที่แก่จัด บีบง่ายน้ำเยอะ บีบออกแล้วก็ล้างแล้วก็คั้นเกลือ3 ครั้งค่ะ FC ค่ะ มะกรูดคุมพันก็ซื้อจากพี่สาวค่ะพี่สาวบอกให้ด้วยค่ะ พี่ทองจันทร์ค่ะพี่สาวคุมพัน มะกรูดอยู่ที่นาค่ะ นำมาแปรรูปดีกว่าให้ หล่นเต็มดินค่ะเราก็ต้องนำมาแปรรูป อาหาร ดื่มกับทานกับกาแฟ ทานเป็นอาหารว่าง ทานกับน้ำร้อนค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ FC ค่ะ FC search เข้าไปดูใน Google นะคะประโยชน์ของมะกรูดเชื่อม จะมีสรรพคุณเยอะเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กุมพันธ์กำลังบีบน้ำมะกรูดนะคะ FC ค่ะ บีบน้ำมะกรูดบีบเมล็ดออก แล้วก็จะทำการเชื่อมค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ น้ำมะกรูดคุมพันจะนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ ผสมกับน้ำยาล้างจาน ล้างห้องน้ำ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ FC ค่ะ น้ำมะกรูดเนี่ยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่หม้อค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะที่บีบเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะทำการล้างนะคะ ล้างเมล็ดออก แล้วก็ คั้นเกลือค่ะ FC ค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ คุมพันล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะคั้นเกลือค่ะ คั้นเกลือรอบที่1นะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ3 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะคั้นไปเลยค่ะ เกลือ3 ช้อนโต๊ะ คั้นครั้งที่1นะคะ FC ค่ะ พอแล้วค่ะ ล้างน้ำออกเลยค่ะ ต่อไปมาดูการคั้นรอบ2ค่ะ FC ค่ะ คุมพันล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นรอบ2เราก็ใส่เกลือ3 ช้อนโต๊ะค่ะ คั้นเลยค่ะ อันนี้รอบ2นะคะ FC ค่ะ เราจะคั้นทั้งหมด3 รอบค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมะกรูดช้ำค่ะ เปิดน้ำใส่เลยค่ะ พอค่ะ บีบน้ำออกค่ะ ต่อไปรอบ3ค่ะ FC ค่ะ 1 2 3 เกลือ3 ช้อนโต๊ะค่ะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ คั้นเกลือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ล้างน้ำ3 ครั้งค่ะ ล้างน้ำ3 ครั้ง พอแล้วค่ะ เปิดน้ำใส่ล้างเลยค่ะ3 รอบค่ะ FC ค่ะ ล้าง3 น้ำแล้วก็ บีบน้ำออกแล้วก็เตรียมนำไป แช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ พอค่ะอันนี้น้ำที่1นะคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ น้ำที่2คุมพันก็ล้างเรียบร้อยแล้วอันนี้น้ำสุดท้ายค่ะน้ำที่3ค่ะจะเห็นได้ว่าน้ำใสค่ะนี่ค่ะ ล้าง3 ครั้ง หลังจากที่เราคั้นเกลือ3 รอบเราก็ล้างน้ำ3 ครั้งน้ำก็จะใสเลยค่ะแล้วเราก็บีบน้ำออกนำไปแช่น้ำเกลือ2 ชั่วโมงค่ะ FC ค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ หลังจากที่คั้นเกลือ3 รอบ คั้นเกลือ3 ครั้งแล้วก็ ล้างน้ำ3 รอบแล้วนะคะ เราก็มาแช่น้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไป แช่ไว้2 ชั่วโมงนะคะ แช่ไว้2 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนการเชื่อมนะคะอันนี้เป็น EP ที่20นะคะ FC ค่ะ EP ที่20ค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป1 ลิตรนะคะ1 ลิตร เดี๋ยวมาติดตามดูการเชื่อมกันนะคะ สวัสดีค่ะมาดูกันเลยนะคะ คุมพันจะเชื่อมมะกรูด EP ที่20ค่ะ FC ค่ะ หลังจากที่เราแช่มะกรูด2 ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป1 กิโลกรัมค่ะ มะกรูด50 ลูกนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป1 กิโลกรัมค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ300 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ1 ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด500 มิลลิลิตรค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์ใช้ทัพพีคนนะคะ เป็น EP ที่ 20 นะคะ การเชื่อมมะกรูด สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ มะกรูด 50 ลูก ใส่น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม 300 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะ มะกรูดเชื่อมคำพันธุ์ EP ที่ 20 ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คำพันธุ์คนเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ การทำมะกรูดเชื่อมค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ การเชื่อมมะกรูด EP ที่ 20 ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สูตรนะคะมะกรูดเชื่อม น้ำตาลมะกรูด 50 ลูกนะคะ น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตรนะคะ น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตร FC ค่ะมาดูการเชื่อมมะกรูดค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ EP ที่ 20 นะคะ เชื่อม 300 มิลลิลิตรนะคะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม น้ำดื่มสะอาด 500 มิลลิลิตรค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์จะมาอัปเดตให้กับ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันมะกรูดเชื่อมค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์มาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะมะกรูดเชื่อมคำพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ FC ค่ะ มะกรูดเชื่อมคำพันธุ์ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ EP ที่ 20 นะคะ FC ขานี่ค่ะมะกรูดเชื่อมครูอำพันธ์ EP ที่ 20 ค่ะ สวยงามเป็นเงางามวัน เงางามสวยมากเลยค่ะ FC ขาอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะมะกรูดเชื่อมครูอำพันธ์ค่ะ FC ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ